สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้มาเล่นเกมน่ารักน่ารักนุ่มฟูบ้างนะคะ Cats Huddled Together นะคะ น้องแมวนะเกาะกันกลมนะ แม่จะเป็นยังไงนะ เป็นเกมแนว puzzle นะคะ โอเค ชิ้นส่วนต่างๆ มันยังไง ด่านหนึ่ง อ๋อ โอเค ก็คือ สามารถที่จะ rotate ได้หมุน อ่า โอเค อย่างนี้ แล้วก็ อ่า เฮ้ย เหมือนมันจะเข้ากันได้ เอ้ย โอ้ย เป็น puzzle น่ะ แบบแปะประกบกันพอดีใช่ไหม โอ้ย น่ารักอ่ะ โอ้ย มีเสียงด้วย แล้วนี่ บังคับมุมนี้เท่านั้นเหรอ อืม ไม่ ไม่ตรง อ่า นี่อ่ะ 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 ไม่ตรงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ ว้า อันนี้มีใบให้ อ่า ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ที่ <laughs> ทำท่าอย่างนี้ เอ๋ เออ นี่ อ๋อนี่ โอ้โห ไม่เห็นได้ไง อยู่จะจะ อ่า นี่ นี่ อ่า แล้วก็โผล่หัวมาสองตัว อุ้ย น่ารัก เย้ เกาะกันเป็นรูปต้นไม้เลย ด่านที่หนึ่งมีจับเวลาด้วย อ๋อ วันนี้ล่ะ ถ้า ถ้าจะผ่านได้เร็วขึ้นนี่ต้อง ดูจากขอบก่อนนะ ตามหลัก puzzle เลยคือ ขอบแต่ละอันเนาะหาน้องแมวที่เงา ตรงหัวเนี่ย ตรง ตรง ตรงไหน <laughs> ตรงไหนเนี่ย อืม นี่ล่ะ นี่อ๋อ เงาที่เขาชี้ไว้อันแรกอ่ะ มันก็ มัน มันก็ ชัดเจนดีอยู่นะ แต่เรา มองไม่เห็น puzzle ตัวนั้นตอนแรก อืม โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ละรูปมันแทบไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่อ่ะ อ่า นี่เหรอไม่ตรง นี่ล่ะ นี่ไม่ตรง ไม่ตรง อืม เนี่ย ไม่ตรง เนี่ย เอ้ย เนี่ย ไม่ตรง โอ้อันนี้เริ่มยาก อันนี้เริ่มยากทุกคน เออ เพราะว่ามีตรงกลางอะที่เราดูไม่ออก อืม วางมั่วไม่น่าได้เนาะ วางวางมั่ว <laughs> นี่นี่นี่ เออ อ่ะมีเงาใบแล้วมีเงาใบ อืม นี่ อ่า โอเค ตรงกลางนี่อย่างน้อยเขาก็จะมีเงาใบมาให้เราเรื่อยๆสินะ มันจะได้ไม่ยากเกินไป เหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้ เนี่ย เออ อืม ขาน้องตรงไหมเอ้ย ได้ อ่า สงสัยตัวที่เนี่ย ซ้ายอ่ะ ซ้ายบนกับซ้ายล่างมากเลย จะเป็นตัวไหน อันนี้แบบเอียงไม่ตรงอะ <laughs> ซะอย่างนั้น อ๋อ ตัวนี้ โอเค นี่ไง นี่ไง เอ้ย นี่ก็เห็นแล้วนี่ นี่ไง น้อง ตีลังกาอยู่ อ่า อ่า นี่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  อ่ะ แล้วอันนี้ก็คือโผล่หัวมาทีละตัวใช่ไหม โอ้โห เยี่ยม อ่า อันนี้ อ่าฮะ yes โอ้ นานหน่อยนึงอันนี้ ไหนสัก อีกสักด่านนะ อันนี้ ตัวน้องที่โค้งเป็นรูปนี่ อ๋อ อ่า ไม่ตรง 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 เดี๋ยวนะ น่าจะหาน้องตัวนี้ใช่ไหม น่าจะ ไม่ ใช่ น้อง น้องตัวนี้หูโดนบังอ่ะ หูโดนบัง อืม ไม่ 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 ไม่ตรงไป เนี่ย ออม ไม่นะ นี่ นี่หรือเปล่า ไม่หรอ ไม่ไม่ไม่ใช่ ว้า เนี่ย ไม่ นี่ นี่ เอ๋ย เดี๋ยวนะ เราต้องเอาทีทีทีละด้านดีกว่า ทีละด้านทุกคน อันที่ ลงได้ไม่ได้อะเออ ไว้ทีละด้าน อันไหน ไม่ตรงอันไหนเลย น้องอาจจะตีลังกาอยู่ก็ได้นะ <laughs> น้องอาจจะตีลังกาอยู่ก็ได้ อันนี้ อันนี้นี่โดนเขาเรียกว่าโดนบังขั้นสุด เฮ้ย เอ๋ย โอเค คำใบ้มาแล้ว อืม นี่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  โอเค อ่า เริ่มเริ่มเริ่มเห็นเงาตรงนี้นิดๆ อืม ไม่ อันนี้นี่ เอ้ย อ่า อ่า อันน้องนี้ยกมือสอง ข้างยังไม่ใช่นะ นี่ล่ะ เอ๋ย ปริง แล้วก็ นี่นี่นี่ เอ๋ย อ่า อันนี้เหมือน ไม่มือก็ขาหรือเปล่า <laughs> ทำไมถึงทำไมถึงต้องอยากจะหยิบชิ้นนี้มามากเลย อืมอ่ะ เจอพอดี อ้าวทำไมมีเศษมาเพิ่มอีกใบหนึ่งอ่ะ อ๋อ น้องตัวนี้อยู่ตรงไหนนะ สงสัยมากเลยอะ หรือน้องตีลังกาอยู่ <laughs> อย่าบอกนะว่าไม่ได้อยู่ในพัซเซิล <laughs> เอ้ย อ่า น้อง เอ้ย นี่นี่นี่น้อง น้องตีลังกาของจริงทุกคน อ่า แล้วก็ชิ้นนี้ โอ้ย อย่าใบ้อันที่มันง่ายสิ ใบ้อันที่มันยากสิ นี่นะ เออ ทำไมน้องตัวนี้เห็นแค่นี้ อ่า นี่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  โอเค แล้วก็ อ๋อ อันนี้สองตัว โห นี่ นี่ ไม่ใช่ ไอ้นี่นี่นี่ นึกว่าไม่อยู่ใน puzzle ก็อยู่ตรงนี้แหละ พยายามวางหลายรอบแต่สงสัยมันไม่ตรงนะ โอเค อ่า โอเค โอ้ย น่ารักอะเกมนี้ มีร้อยให้ล้านเลยทุกคน แบบดีงามมากอะ เออ คำใบ้อันแรกนะคะ ขยิกขยือเยอะหน่อยนะ อ่า อยู่ไหนอะ ไม่ ไม่ ไม่ตรง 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 อันนี้ โอเค อืม นี่ แล้วก็ที่มีชิ้นแบบนี้ นี่ นี่ อ่า นอกนั้นเริ่ม เริ่มยากละ เริ่มยาก หู <laughs> อันนี้เรียกว่าพยายามแถมาก ไม่ได้ อืม ไม่ได้ อ่า อืม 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 ยังไม่ได้ อ่า อันนี้อ่ะ เออ เอ้ย อ่า ใบมาละ มา อ๋อ น้องตัวที่จะวางใกล้ๆตัวนี้ได้เหรอ ไม่นะ แต่รอย รอยประติดประต่ออันนี้ ก็ยังไม่ได้ ไม่เกี่ยวเลยพยายามมาก นี่แหละ อ่า โค้งตรงนี้ โค้งตรงนี้ นี่ไหม เอ้ย อะ เอ๋ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่นี่นี่ เห็นหูด้านนี้ อ่า อืม นี่ โอ้ เขาให้ชิ้นส่วนมาแบบว่า ไม่ครบตั้งแต่ทีแรกนะ อืม เขาจะมีชิ้นส่วนที่เพิ่มมาให้ทีหลังด้วยอะ หลังจากเคลียร์ไปแล้วสักพักหนึ่ง อย่างนี้นี่เอง อันนี้ เอ้ย อ่า แล้วก็นี่นี่นี่ เอ้ย อันนี้น่าจะยังยังยังไม่เห็น อ่า ตรงนั้นเป็นที่ นี่หรือเปล่า <laughs> คิดได้ยังไงไม่ใช่ อืม นี่นี่นี่ อ่า แล้วก็ อ่า นี่เหรอ อ่า แล้วก็ตรงนั้น อันนี้ เริ่มแล้วใกล้แล้วทุกคน นี่ อ่า เอ้ย เดี๋ยว อ่า โอ้เย้โอ้โห ตรงกลางนี่ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ประกอบขอบมาแล้วนะ โอ้โห ใครสนใจนะคะ เกมนี้มีใน Steam นะคะ ราคาน่ารักมากด้วยนะคะ ลองมาโหลดเล่นกันได้เลยค่ะ เกมดีที่มีแมวนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ